ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ช่วงนี้ช่วงเย็นจะมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์นะครับผมโดยจะมีการเปลี่ยนแปลง การพยากรณ์อากาศนิดหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีการเพิ่มหัวข้อข่าวที่น่าสนใจประจำวันเข้ามานะครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศช่วงเย็น และก็จะมีการเพิ่มรายละเอียดในการวิเคราะห์โมเดลฝนให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นการรายงานสภาพอากาศภูมิอากาศและข่าวสารทางสภาพอากาศ ของประเทศไทยเรานะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นใหม่นะครับผม ก็พบว่าเจอพายุฝนฟ้าคะนองครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ในการรายงานทั้งข่าวและก็รายละเอียดเกี่ยวกับการวิเคราะห์โมเดลฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ข้อมูลในการรายงานสภาพอากาศก็ต้องก็ยังอาศัย ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็การวิเคราะห์โมเดลฝนก็อาศัย windy dot com เว็บไซต์ หัวข้อข่าวที่เขาได้ลงไว้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ตามสำนักข่าวต่างๆสำหรับข่าวดังข่าวเด่นวันนี้ในช่วงนี้ก็ได้แก่ข่าวของการเกิดอุบัติเหตุ เจ็ดวันอันตรายในช่วงสงกรานต์นะครับผม ก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม ราย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะเมาแล้วขับรถนะครับผม ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาต้องเราเจ็ดวันเราสูญเสียไปเกือบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สูญเสียบุคลากรไป สองร้อยห้าสิบ กว่าคนนะครับผม ก็เกิดจากอาการมึนเมาขับเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ทุกปี ทางกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองท้องถิ่นต่างๆก็ได้เตรียมการช่วยเหลืออยู่แต่ก็ยัง แต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุเยอะนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นที่น่า เป็นห่วงและ ปีต่อไปเราก็ ควรหาทางป้องกันกันอีกทีหนึ่งนะครับผม น่าจะมีการ ลด การขายแอลกอฮอล์ลงนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะในช่วงที่ เดินทางกลับบ้านกันนะครับผม ช่วงเริ่มต้นสงกรานต์อาจจะมีมาตรการลด งดจำหน่ายแอลกอฮอล์นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาทำการจำหน่ายแอลกอฮอล์ก็อยู่ในช่วงแค่วันวันเดียวหรือวันที่สิบสาม สิบสี่เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นที่ ก็อยู่ในการแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลาของหน่วยงานราชการนะครับผมว่าเมาไม่ขับนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือ ได้พบร่าง เพิ่มหกร่างนะครับสำหรับผู้สูญเสีย ผู้ผู้สูญหายจากตึกสตงถล่ม ได้พบเพิ่มขึ้นมาอีกหกร่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ข่าว ของหน่วยงาน ของทาง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ชี้แจง นายกเกี่ยวกับปมตึกถล่มสตงถล่มนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็นายกรัฐมนตรี ก็ได้ มีมาตรการที่จะออกหมายจับนะครับผมสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เริ่มออกหมายจับ ผู้คนที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือเรื่องตึกถล่มสตงถล่มนี้ต้องหาคนรับผิดชอบไม่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ไล่ไปตามจุดต่างๆ ถึงแม้จะค่อนข้างยาก นะครับผมเนื่องจากว่าทำให้ ส่วนใหญ่ก็ทำให้ชีวิตอย่างน้อยๆก็ มาวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่เกือบห้าสิบ ร่างแล้วที่พบผู้สูญเสียชีวิตนะครับผม และก็งบประมาณของประเทศชาติก็สูญเสียไป อย่างน้อยๆน่าจะอยู่เกือบจะถึง ห้าพัน ล้านแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่างบ งบที่ใช้ในการ กู้ซากก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็งบก่อสร้างก็เป็น สองพัน สามพัน ล้านแล้วงบ งบเกี่ยวกับ <coughs> อุปกรณ์หรือเครื่อง อำนวยความสะดวกต่างๆก็ค่อนข้างแพงครับสำหรับศึก สำหรับตึกสตงนะครับผม ก็เป็นอุทาหรณ์ครับพ่อแม่พี่น้อง ในการทำงาน ของหน่วย ที่ผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ออกแบบและก็วิศวกรก่อสร้าง ซึ่งทำตาม เจ้าของบริษัทหรือ ผู้รับเหมาที่ต้องการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นผลทำให้เกิดตึกถล่มนะครับผม เนื่องจากว่าก็มีส่วนทำเกิดจากแผ่นดินไหวเสียเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ตึกก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม ดังนั้นการรับน้ำหนักหรือการโอนถ่ายน้ำหนัก ก็ยังไม่เต็มที่นะครับพ่อแม่พี่น้องพอมี พายุพอมี แผ่นดินไหวที่ค่อนข้างแรงก็ทำให้ตึกถล่มลงมาแต่ก็เป็นที่น่าสังเกตตามที่นักวิชาการเขาว่านะครับพ่อแม่พี่น้องตึกถล่มแบบนี้ มันสมควรที่จะมี เสาหรือคาน ตั้งสูง เป็นที่ รองรับน้ำหนักไว้ได้บ้างแต่นี่ถล่มลงมาแบบเป็นที่เขาเรียกกันว่าเป็น แพนเค้กนะครับเป็นชั้นๆเป็นขนมชั้นลงมาซึ่งทำให้เกิดความ สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินไปพร้อมๆกันนะครับผม รถชนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องขับปาดหน้ากันไปกันมาขับปาดหน้ากันนะครับแล้วก็ชนกันซึ่งก็ ไม่สมควรเกิดแล้วนะครับผมในสังคมของประเทศไทยเรา ถ้ามี ความระมัดระวังหรือขับช้าลงนิดหน่อยก็ไม่น่าเกิดนะครับผมใจเย็นลงนิดเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ไม่น่าเกิดนะครับผม สำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนน ที่มีการ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับปาดหน้ารถกระบะนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่จะเอาคืนรถกระบะนะครับผม ซึ่ง ถ้าดูจาก ภาพวงจรปิดก็เพิ่งออกมาจากด่าน ก็ไม่น่าขับรถด้วยความเร็วสูงขนาดนั้นนะครับผม แต่ก็เป็นการเกิดอุบัติเหตุนะครับพ่อแม่พี่น้อง ข่าวอื่นๆก็คือข่าวเรื่องฝนฟ้าคะนองนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีหลายพื้นที่ สำหรับประเทศไทยเราที่โดนพายุฝนฟ้าคะนอง อย่างเช่นแถวจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดอุทัยธานีนครราชสีมา เชียงราย ตลอดทั้งจังหวัด ลำพูนลำปางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้รับผลกระทบจากฝนฟ้าคะนองพายุฝนฟ้าคะนอง นะครับผม รวมไปถึงทางจังหวัดภูเก็ตก็มี น้ำป่าไหลหลากลงมานะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จังหวัดอุทัยธานี ก็มีน้ำไหลลงมาจากเทือกเขา ซึ่งค่อนข้างอันตรายนะครับผม สำหรับการสรุปข่าวก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมข่าวประจำวันนี้ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะพยายามค่อยๆทำไปนะครับผม เป็นการนำหัวข้อข่าวมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบถ้าใครสนใจก็ไปติดตามข่าวสารในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเราประจำวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเรา พบว่าประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น ในบางพื้นที่รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนไว้ด้วยนะครับผม ทั้งนี้เนื่องจากลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน สำหรับทางภาคใต้ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยเนื่องจากลมตะวันตกพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือ บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม ส่วนสภาวะฝุ่นละอองสำหรับประเทศไทยเหล่านั้น บริเวณประเทศไทยตอนบนยังอยู่ในเกณฑ์น้อยนะครับผมมีการสะสมฝุ่นละอองค่อนข้างน้อยจนถึงปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนมีกำลังปานกลางและยังคงมีฝนตกในบางพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเราในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นหลายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนืออากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแล้วเลื่อนมาติดตามลักษณะอากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดนครราชสีมาและจังหวัดและจังหวัดบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผมสำหรับทางภาคกลางนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรี กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม สมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าอากาศจะร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง จันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสมีลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคใต้ฝั่งสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและจังหวัด ยะลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ ของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ ตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่า และปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมาก อยู่ในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบ สิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วมาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผมโดยอาศัยข้อมูลจาก windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับช่วงนี้ในเวลา สิบเก้านาฬิกา ประเทศไทยและสปป.ลาว ก็มีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดย ประเทศไทยเราก็จะมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้าง <coughs> เบาบาง ปกคลุมอยู่ทางภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส และฝั่งอันดามันก็ตั้งแต่จังหวัดระนองลงไปจนถึงจังหวัดสตูลนะครับผมในช่วงเวลานี้ <coughs> ส่วนทางภาคกลางก็มีกลุ่มเมฆฝนเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นแถบปกคลุมอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ไม่หนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง และภาคตะวันออกนั้นก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนแต่กลุ่มเมฆฝนที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนอง ในช่วงนี้ ก็ขอขึ้นมาทางในช่วงนี้ได้แก่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและสปป.ลาวตอนเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นั้นในช่วงเวลา สิบแปด สิบเก้า ในช่วงเวลา สิบเก้า ถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะอยู่แถวทางจังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัด อำนาจเจริญนะครับผม อยู่ในบริเวณนี้ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศสปป.ลาวและสปป.ลาวก็จะอยู่ตามแถวทางแขวงคำม่วนลงไปถึงแขวงสวรรณเขต เป็นกลุ่มเมฆฝนเป็นกลุ่มหนึ่งเป็นสีเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา สิบเก้านาฬิกา ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะในเวลาต่อมาก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะมีเป็นฝนตกหนัก นะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา ยี่สิบนาฬิกา ในบริเวณดังกล่าวนี้นะครับผม และอีกกลุ่มหนึ่ง ของคาดการณ์ว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนองก็อยู่แถวทางนครหลวงเวียงจันทร์กับจังหวัดหนองคายนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็แขวงชัยบุรี แล้วก็ต่อเนื่องมาทางภาคเหนือแถวบริเวณจังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดแพร่ จังหวัดพะเยา บริเวณนี้นะครับผมอาจจะเลยมาจนถึงลำปางนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับผม โดยพบว่าในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสองนาฬิกา ประเทศไทยเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องได้กระจายตัวออกไป เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับผม เป็นกลุ่มย่อยกลุ่มหนึ่งที่คาดกันว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศสปป.ลาวนะครับผม ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาจนถึงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง เริ่มตั้งแต่แขวงคำม่วนของสปป.ลาวลงมาจนถึง น่าจะเลยลงไปจนถึงจำปาสักนะครับพ่อแม่พี่น้อง แขวงคำม่วนสวรรณเขตจำปาสัก แล้วก็ทางฝั่งไทยเราก็อยู่แถวทาง จังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผม ดูตามโมเดลฝนคาดกันว่าจะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นสีแดงนะครับผมเกาะกลุ่มอยู่ในบริเวณนี้ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นค่อนข้างเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวทางจังหวัดเลยกับแขวงชัยบุรี นะครับผมในเวลา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นในช่วงค่ำคืน ประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยประเทศไทยเราจะเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนอีกครั้งหนึ่งก็ในช่วงเวลาประ ประมาณ ห้าโมงเช้าหรือ ห้านาฬิกาของวันที่ สิบเก้า นะครับผม โดยเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่ง ทางภาคใต้นะครับผมโดยเฉพาะทางฝั่งอันดามัน ทุกจังหวัดทางฝั่งอันดามันเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง และคาดว่าจะพัดเข้าหาฝั่งในเวลาต่อมานะครับผม สำหรับกลุ่มเมฆฝนส่วนภาคอื่นและสปป.ลาวก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วงตอนเช้าของวันที่ สิบเก้า นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝนในช่วงเช้าคือในช่วง เจ็ดโมงเช้า วันที่ สิบเก้า นั้นประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนในบริเวณอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องและก็ทะเลอันดามันเสียเป็นส่วนใหญ่ครับอยู่ทางภาคใต้นะครับผมส่วนภาคอื่นและสปป.ลาวไม่ยัง ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาสะสมนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกลุ่มเมฆฝนในวันที่ สิบ สิบเก้า นะครับผม และในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้า ของวันที่ สิบเก้า ก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่น ในบริเวณทะเลอันดามันนะครับผม แล้วก็ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดที่ติดกับทะเลอันดามันนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเป็นกลุ่มเมฆฝนที่เข้าปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมส่วนภาคอื่นนั้นไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนแต่สปป.ลาว นั้นก็เริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้าสะสมแล้วนะครับผมในช่วงเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทย เริ่มมีการสะสม กระจายมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับผม โดยโดยทางภาคใต้นั้นส่วนใหญ่ก็มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุม กระจายตัวเกือบปกคลุมทั้งทั่วทั่วทั้งภาคใต้นะครับผม แต่ที่ค่อนข้างหนาแน่นนั้นจะอยู่ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงมาจนถึงจังหวัดสงขลานะครับพ่อแม่พี่น้อง ในเวลา สิบสองนาฬิกาและก็จังหวัด ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นทุกจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นกลุ่มเมฆฝนสีเหลืองครับค่อนข้างหนาแน่นนะครับผม สำหรับทางภาคใต้นะครับผม ส่วนภาคอื่นนั้นยังมีกลุ่มยังมีการสะสมกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวกันอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างเบาบางนะครับในเวลา สิบสองนาฬิกา โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาววันนี้ที่ค่อนข้างหนาแน่นและกระจายตัวกันและคาดการณ์ว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนอง ก็จะเริ่ม ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง เริ่มเริ่มก่อตัวและปกคลุมมากขึ้น ในเวลา สิบสาม สิบสี่ นาฬิกานะครับผม โดยพบว่าทางภาคใต้ นั้นมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักปกคลุมกระจายตัวโดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทย ค่อนข้างเกือบทุกจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นสีเหลืองครับผม ส่วนฝั่งอันดามันนั้นเป็นกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับในเวลา สิบสี่ สิบห้า นาฬิกา แล้วก็ต่อเนื่องขึ้นมาทางภาคกลางแถวจังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เป็นอีกค่อนข้างเบาบางก็อยู่แถวทางภาคตะวันออกนะครับผมในเวลา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ทางภาคอีสานทางตอนบนนะครับก็ค่อนข้างเบาบางอยู่นะครับผม ก็อยู่แถวทางจังหวัดเลย อุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ ต่อเนื่องไปทางหนองคายและเข้าปกคลุมกลุ่มเมฆฝน แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นปานกลางนะครับผม สำหรับกลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ ส่วนทางตอนใต้นั้นของสปป.ลาวนั้นค่อนข้างเบาบางครับผมกลุ่มเมฆฝนวันนี้ โดยกลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ก็ปกคลุมมาจนถึงช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั้นได้กระจายตัวไปแล้วนะครับผมก็พอสรุปว่า ประเทศไทยและสปป.ลาววันนี้มีกลุ่มเมฆฝนและคาดการณ์ว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนอง ก็จะเริ่มอยู่ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาจนถึงประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับผมนี่หมายความหมายความว่าเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับผม พอในพื้นพอมาถึงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากลุ่มเมฆฝนได้กระจายตัวออกไปและและก็ค่อนข้างเบาบางนะครับผมทั้งประเทศไทยและสปป.ลาว แต่ทางภาคใต้ของไทยเราโดยเฉพาะแถวทางใต้ แถวทางจังหวัดสงขลาลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส และจังหวัดตรังจังหวัดสตูลก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมอยู่นะครับสำหรับทางภาคใต้ แต่ก็ค่อนข้างเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วน ส่วนทางภาคกลางนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักนะครับผมคาดการณ์ว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับพ่อแม่พี่น้องเกือบทุกจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคกลางแต่ที่ค่อนข้างเป็นจุดหนักก็อยู่แถวจังหวัดสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนครสวรรค์อุทัยธานี ลพบุรีสระบุรี และอาจต่อเนื่องมาจนถึงจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดนครนายกบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับผม ส่วนที่อื่นนั้นค่อนข้างเล็กน้อยรวมไปถึงสปป.ลาวในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง และกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาวก็เริ่มกระจายตัวออกไปและก็เบาบางและน้อยมากนะครับผมในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา แต่ก็จะมีเป็นหย่อมนะครับผม คาดการณ์ว่าจะเป็นกลุ่มเมฆธรรมดานะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นหย่อมๆอยู่นะครับแต่ก็ค่อนข้างเล็กน้อย ทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าในช่วงค่ำคืนของวันที่ สิบเก้า นั้น ประเทศไทยเราโดยเฉพาะตั้งแต่ ตั้งแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สิบเก้า ประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝน สำหรับประเทศไทยและสปป.ลาวก็จะเริ่มมีการก่อตัวในช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ นะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนในวันที่ ยี่สิบ นั้นที่ค่อนข้างที่จะเป็นฝนฟ้าคะนอง สำหรับประเทศไทยเรา ซึ่งซึ่งก่อตัวมาในช่วงตั้งแต่ สามนาฬิกาแล้วและก็สะสมแล้วก็หนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆนั้นอยู่ทางสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา เจ็ดนาฬิกา ในเวลา หกถึงเจ็ดนาฬิกาและอาจต่อเนื่องไปจนถึง สิบนาฬิกานะครับผมเป็นกลุ่มเมฆฝน สีเหลืองครับพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวทางนครหลวงเวียงจันทร์ ปากซัน และก็ชัยบุรี นะครับผมแล้วก็ต่อเนื่องมาทางประเทศไทยก็อยู่แถวทางจังหวัด จังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ นะครับผม สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอจบไว้ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับการสรุปการพยากรณ์อากาศของ ประเทศไทยเราในวันนะตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นั้น ก็พบว่า ฝน ที่ค่อนข้างจะหนาแน่นนั้นอยู่ทางภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มมาตั้งแต่ ภาคใต้นั้นเริ่มมาตั้งแต่ตอน เกือบจะถือว่าตอน ตอนเช้าของวันที่ สิบเก้า แล้วนะครับผม โดยค่อนข้างหนาแน่นก็อยู่แถวทางตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นมานะครับผมแล้วก็ปกคลุมไปทั่วทั้งภาคใต้เลยก็จะอยู่ในช่วงประมาณ ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาจนถึงประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนภาคอื่นๆก็จะยังคงมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมอยู่นะครับผม โดยเฉพาะทางภาคกลาง และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีชายแดนติดกับที่ติดกับสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวนั้นก็พอสรุปว่าในช่วงวัน ที่ สิบเก้า นั้นจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสาม จนถึง สิบหกนาฬิกาตั้งแต่หลวงพระบางลงมาจนถึง แขวงคำม่วนแขวงสวรรณเขตบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่คาดกันว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วงนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นการทำคลิปใหม่ นะครับผมลองทำดูนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นการ วิเคราะห์และพยากรณ์อากาศในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา ของวัน วันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม